วันนี้นะฮะมาเราได้พลุแบบใหม่ๆแปลกๆเลยเพราะว่าคนดูของเราเนี่ยชอบดูพลุมากแต่เขาบอกมีวิธีเล่นเจ๋งกว่านั้นนะคือนี่ เดี๋ยวพี่นุจะแข่งกับวิกเติ้ลขอกรรมการตัด3คนว่าของใครจะแรงกว่ากัน มาแล้วเดี๋ยวเราจะลองใช้พลุโอ่งในการทอดไข่นะครับ ตั้งแต่พี่เติ้ลมีแฟนไม่ค่อยฟิตเหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อนเลยครับเป็นเพราะอะไรครับ คอมเมนต์เนี่ย
ฟิตอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแต่รู้อยู่มันเป็นเนิน
สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราจะมาเล่นพลุกันนะครับใน EP ที่ 3 ของปีนี้นะครับวันนี้นะฮะมาเราได้พลุแบบใหม่ๆแปลกๆเลยเพราะว่าคนดูของเราเนี่ยชอบดูพลุมาก มาดูกันว่าวันนี้มีอะไรบ้างใหม่ล่าสุด นี่
เหมือนปี๊บนะ
ใช่เหมือนขนมปี๊บอะแล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นพลุสายไหม
พลุประกายควันสี16 นัด
แล้วก็อันนี้เป็น
เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย
แฮปปี้พลุสวรรค์จันทรามันจะหมุนงี้ได้เว้ย นี่อันนี้เป็น Happy Tree Star สามเหลี่ยมนี่ครับสามเหลี่ยม อันนี้เป็นดอกสเปรย์นกยุงกลางขนาดกลางอาจจะมีขนาดใหญ่ขนาดเล็กนี่อันนี้กล่อง200นี่แมงกะพรุนไฟล่องหนอันนี้ต้องฟ้ามืดเลยนะครั้งที่แล้ว EP 2เล่นฟ้าไม่มืดนะครับเดี๋ยวพี่นุ๊กแกะให้ดูก่อนว่าข้างในอ่ะมันเป็นไงนี่ดูแค่นี้พอนี่ดูแค่นี้พอ
ทำเพื่ออะไร
นี่แมงกะพรุนเฮ้ยวันนี้คือของเราแปลกใหม่เลยมันจะมีสายนะครับจุดทีเดียวนะครับไม่ใช่จุดทีละอันนะครับ
เอาเหรอ นึกว่าแกะจุดนั้นอะ
แล้วก็ไอ้นี่เราเล่นกันไปแล้วแต่เขาบอกมีวิธีเล่นเจ๋งกว่านั้นนะคือนี่ ซื้อปืนมามันมีบ้องปืนด้วยแล้วเอาไอ้เฟื่องฟ้าเนี่ยใส่บ้องมันแล้วเขาบอกว่าใส่บ้องอ่ะมันจะแรงกว่าที่ตั้งจุดใช่ไอ้นี่เป็นแบบจุดอ่ะแต่มันจะเป็นควันสีอ่ะเนี่ย
ขีดข้างๆได้ไหมเหมือนไม่ขีดไหม
มันจุดมันจะเป็นควันสีไอ้นี่ AK47 นี่480 บาทนี่อันนี้ต้องแบบตั้งให้แข็งแรงแล้วก็มันจะมีเหมือนลูกกระสุนเห็นปะ นี่ไอ้นี่มันจะบินแหละแต่ว่าเราเคยเล่นแล้วแต่มันไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่เลยเอามาเล่นอีกทีทั้งหมดประมาณนี้นะครับทั้งหมดนี้ซื้อมาจาก ไม่บอก
ไม่บอก
แล้วก็เดี๋ยวเราจะครั้งที่แล้วเราติดเงินไปกับไอ้นี่ใช่ไหม ครั้งนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะติดเชือกแล้วดูว่าอันไหนจะพุ่งไกลกว่ากัน เอาไหม อันนี้ Color Smoke 16 ช็อตมาดูกัน ตัวนี้เอาตรงนี้เลยแล้วกันครับท่านผู้ชมลองดูไม่เคยเห็นเลยครับว่าเป็นยังไง
เอายัง
พร้อมระวังตัวเองนะตัวโตแล้ว
ว้ายเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ว้าวว้าวสองนัดนะครับเฮ้ยมันเป็นควันสี เฮ้ยสีเหลืองสีเหลือง ว้าว ว้าวสีเขียว เฮ้ยมันครบทุกสีเลยป่ะเนี่ย โว้ว เอานี่มาพร้อมกัน3ดอกครับ โอ้สีแดงสวยมาก เฮ้ย16นัดครบยังโอ้ยมันเป็นอย่างนี้เป็นรูเลย480 บาทครับ จะซื้อเล่นกันไหมคิดดูกันเอาเอง <laughs> เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปนะครับ ไออันต่อไปนี่เราเล่นกันแล้วนะก็คือเราจะดูว่ามันจะดึงไอเชือกปอฟางได้เท่าไหร่เราจะมี2ม้วนที่เท่ากันเดี๋ยวให้พี่เติ้ลอันนึงพี่นุอันนึงว่าของใครจะดึงได้ไกลกว่ากันโอเคป่ะ1 2 3ไปแล้ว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 ไประวังเชือกมันอาจจะดึงกลับมา ว้าว ว้าวหลุด อ้าว เดี๋ยวพี่นุจะแข่งกับวิกเติ้ลขอกรรมการตัด3คนว่าของใครจะแรงกว่ากัน กรรมการครับเขาดึงปอออกให้น้อยกว่าผมครับปอเล็กกว่าครับผม
อะไรอ่ะ มันผู้เป็นผู้ก็ไม่ได้อ่ะ
ไม่เขาโกงครับผม
มีการขี้โกงการตัด1 คะแนน
มีการทุจริตในการแข่งขันครับ
ครับคือใส่ปอน้อยกว่าผมให้น้ำหนักน้อยกว่าชัดเจน
ตัดอีก1คะแนนเป็นตัด2คะแนนครับตอนนี้นะครับกรรมการของเราเนี่ยคือตรงทุกคนเลยนะครับอันนี้นี่มาจากประเทศอิสราเอลนะครับมาจากจาเมกานะ
โอเคครับกรรมการนี่ใครบ้างเนี่ย
นุคงเอสโซแล้วก็อะไรวะชื่ออะไรวะอะไรวะชื่ออะไรวะกรรมการโนวา
โนวะ โอ้ช้ำใจว่ะพี่
โอ้ไว้ใจไม่ค่อยได้ว่ากรรมการเนี่ย
3
2
1ดี
มาแล้ว
เนี่ยเห็นอ่ะ
ไอ้ปอผมหนักกว่าไง
เห็นอ่ะ
เนี่ย
ตอนนี้ดูจากระยะองศาแล้ว ต้นสายหมีนะครับจะได้คะแนนนำไปก่อน1คะแนน
ใช่ครับผมเห็นด้วยกับกรรมการผู้ชี้ขาด
ครับ เพราะว่าของฝ่ายพี่นุนะครับเอียงซ้ายนะครับ
ของพี่เติ้ลเป็นแบบตั้งตรง
ตรงมันไม่ใช่มันก็เลยเห็นชัดกว่า
ไม่แต่เขาใส่ปอน้อยกว่าผม
ผมฉีกที่จะให้มันเป็นผู้
มันมีอย่างนี้โกงนี่คือยังไง
งั้นถือว่าพี่เติ้ลแพ้ไปครับแพ้ไปครับ
โอ้
ไม่มีการโต้เถียงครับ
ค้านครับผมค้าน
เพราะเรายุติธรรมอยู่แล้ว
ผมค้านครับ ค้าน
ทำไมครับ
ผมคิดว่าพี่เติ้ลโกงพี่เติ้ลโกง
อ้าว
เอาโกงก็ถูกแล้วไง
ก็ถูกแล้วไงพี่เติ้ล
เหมือนมึงเหวออะ
อันนี้นะครับนี่เป็นควันสีไม่รู้ว่าปังหรือเปล่านะโยนไปไกลนะ
อ้าว
เฮ้ยพี่เติ้ล ไหน
ไอ้เหี้ยให้กูโยนสักไกลเลย
ปังป่ะ นี่ไง นี่ไง
ปังมีปัง
มันปัง
เฮ้ยใส่บ้องใส่บ้องใส่บ้อง
มีปังด้วย
ใส่บ้องใส่บ้อง เอาแล้วครับเอาแล้ว
บึ้ม อะไรวะ จับวะ
กูว่าโยนข้างนอกดีกว่าเพื่อน
พี่เติ้ลแพ้ไป กูไม่ได้
อ่ะ มันป๊อปแปะ เอา อันนี้เป็นแบบควันเห็นปะกล้องเห็นปะ
สีม่วงสีม่วงสีม่วง
เห็นครับ
ทำไมมันเบาจังเอ้า
เออควันมีแค่นี้เหรอ
เอา
หมดแล้วเหรอ
สีเหลืองสีเหลือง อันนี้ถ้ากลางคืนเราจะไม่เห็นควันมันนะ ต้องจุดกลางวัน นี่ไง
เฮ้ยอันนี้แรงวะ
บางอันก็แรงนะเฮ้ย
แล้วแต่เขาจะใส่ดินปืนมาครับ
เออ นี่ครับเฟื่องฟ้าใส่ไปที่บ้องเขาบอกว่ามันจะแรงขึ้นเขาบอกว่ามันก็เหมือนปืนลูกซองพอดี
โหต้องจับสองมือไหม
อันนี้มันจะไปไกลเล็งขึ้นสูงๆหน่อยนะ
นี่ขึ้นฟ้าพี่เติ้ล
เออก็บอกแตกปะเนี่ย
นั่น
ปึกเหล็กนะเว้ยแล้วแต่
เฮ้ย <laughs>
เราลองไก่นี้ก่อนไหมเพื่อความแบบลองไก่นี้ก่อน
เดี๋ยวเลย
มันจะพุ่งขึ้นนะ
อุ้ยอุ้ย พี่นุ
ระวังไม้ไผ่แตกเด้อ
อุ้ย
นั่นไง
โอ้อุ้ย
ระวังนะครับ ไปแล้ว นี่ไง โอ้ ถ้าตั้งมันจะขึ้นไม่สูงแต่ถ้าใส่บ้องนี้มันจะสูงขึ้น
เฮ้ยไกลเลยไกลเลย
แล้วเราลองตั้งให้ดู ไปแล้วเด้อ ไปถอยมาถอยมา
โอ้โห
หลังจากที่เราได้ลองหลายๆวิธีแล้วใส่ปืนดีกว่าเพราะเราสามารถควบคุมทิศทางได้
ใช่
เดี๋ยวเราจะลองใช้ผู้โอ่งในการทอดไข่นะครับเราจะจุดในเตานะแล้วเราจะต่อไข่ใส่นี้แล้วเราก็วางแบบนี้โอเคป่ะเอานะ
มันต้องทำไงก่อน
ไม่เดี๋ยวเราต่อไข่ไว้เลยต่อไข่เราใส่น้ำมันก่อนนะครับ นี่ตอนนี้น้ำมันยังไม่ร้อนนะเดี๋ยว
จะสุกแล้วเนี่ย
พี่เติ้ลจะทำการจุดพี่นุชจะทำการวาง
มึงวางดีๆนะ
เอานะ นี่นะ
เฮ้ยโหแม่งเร็ว
โอ้ โหเร็วหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วมาแล้วหนีเร็วทุกคน โอ้มัน เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทะลุ
เฮ้ยทะลุเฮ้ย
ทะลุ ทะลุ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยออก โอ้
เฮ้ยสุก
ไข่ครับ
ยังไงก็สุก
ไข่ครับไข่สุกไหม
สุก
ไม่เลยครับอันนี้
สุก
ไม่เลย
ไข่ขาวสุกเลยครับทุกคน
นี่เลื่อนไปนิดหน่อย
โอ้โหแรงจริง นี่
โอ้โหเดือดเดือดเดือด
ความร้อนของมันสุกแต่ว่าไอ้นี่มันก็ทะลุไปซะก่อน
ใช่มันทะลุก่อนถ้าไม่ทะลุนี่ได้
ทุกคนอันต่อไปครับนี่แมงกะพรุนไฟล่องหนอันนี้น่าจะไม่ได้มีเสียงดังอะไรมากแต่น่าจะเป็นบินขึ้นแล้วมันบินขึ้นแบบเป็นแผงเดี๋ยวเราจะลองเล่น1แผงก่อนแล้วเรามี2แผง
จุดได้เลยไม่ใช่เหรอเนี่ย
ใช่จุดได้เลยนะครับนี่กล่องเป็นอย่างนี้กล่องละ200นะครับ พี่เติ้ลจุดเลย ทุกคนดูครับ แมงกะพรุนไฟล่องหนครับ นี่
อะไรวะเนี่ย
ได้ไหมเนี่ยพี่นุ
เฮ้ย
ใช่ใช่มาแล้วมาแล้ว ทุกคนดู Let's go let's go let's go เป็นไง เห็นไหม
เห็นครับเห็นครับ
เห็นสวยด้วยมันที่ประเทศจีนเขาจุดแบบเป็นร้อยๆอันอะร้อยๆอันมันก็แบบเต็มทุ่งเลย บางทีเป็นพันอันอะพี่เติ้ลจุดอันโน้นพี่นุ้จุดอันนี้ พลุแมงกะพรุนล่องหนขึ้นทีเดียว24อันนะครับ
หนึ่ง
มาแล้วครับ มาดูกัน ครับ โอเคอันนี้คล้ายๆกันพุ่งขึ้นเหมือนกันแต่ราคาไม่แพงนะครับตัวนี้เป็นแบบแนวเครื่องบินอะตั้งแล้วมันจะบิน ตั้งอย่างนี้แหละเนี่ย
มันพุ่งขึ้นเหรอ
นี่แหละแล้วมันจะบินขึ้นไป มา
อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ย
เดี๋ยวสรุปมันขึ้นทรงนี้หรือเปล่าวะ
ตรงนี้แหละ
เราไม่รู้ เหรอ
แล้วแต่มันขึ้นเอียงเหรอมา อีกอันนึงลองให้รู้เรื่องเอานะ พร้อมนะเดิน สองอันเลยครับ เฮ้ยอันนี้มันระวังเด้อ
ชิบหายแล้วกู
เอ๊ะของผมมันต้องขึ้นอย่างนี้
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่
อันนั้นก็เอียงๆหน่อยอันนี้ตรงเลยมั้ย
สี่อันจะสมบูรณ์ตัวหนึ่งสี่อันจะสมบูรณ์ตัวหนึ่ง
ก็สี่อันอาจจะสมบูรณ์อันหนึ่งนะโอเคมาอันต่อไปเลยครับ
อ๋อแนว
ทุกคนตอนนี้คือนกยุงนะครับนี่ผู้นกยุงเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงครับมาพี่ต้นจุดหน่อย
ร้อน ระวังนะมีดอกสองเลย
นกยุงนะครับมันมีหลายดอกนะ
มี หลายดอกเลย
มันคล้ายๆผู้โอ่งนะครับ เฮ้ย มีหลาย step มีหลาย step มีหลาย step ครับ
มันจะไปว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
กวนตีนขมับแม่ง
อันนี้ Happy T Star มันต้องมีอะไรเกี่ยวกับสามเหลี่ยมวะมันน่าจะพุ่งขึ้นบนวะ Happy T Star มา Let's go
ดูทางไหนวะเนี่ย
เฮ้ยอันนี้พี่ไม่รู้นะมันเป็นยังไงอาจจะระเบิดแรงนะ ไฟนะ เฮ้ยเฮ้ย Happy Happy
เฮ้ยเท่ว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยนี่ละมุนน่ะ
เฮ้ยยังไม่หมด เฮ้ยยังมี step อีก เฮ้ยหลาย step ว่ะ มัน feel ประทัดว่ะ Happy ภูสวรรค์จันทามันจะหมุนนะครับอย่างนี้นะ Let's go เอานะ
เฮ้ย โอ้เร็วซะด้วย
มาแล้วครับผม
นั่นเกือบแล้ว
มาแล้ว นี่ มันจะหมุนก่อนนะครับ step แรกมันจะหมุน
อาจจะหมุนอย่างเดียวหรือเปล่า
มันจะเป็นแค่นี้หรอ
หมดแล้ว
เฮ้ย
กี่บาทเนี่ย
อ้าว แค่เนี้ย
ฮะ
เฮ้ยยัง เฮ้ยยังกูนึกว่าหมดกูใจหายเลย มีอีกไหม มีอีกไหม อย่าบอกนะหมดแล้วเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยหมุนอีกแล้วหมุนอีกแล้วเฮ้ย
ยังไม่จบ
เฮ้ยมันกลายเป็นเทียนว่ะมันกลายเป็นเทียนว่ะ
มันเปิดออกว่ะ เฮ้ย เฮ้ยสวยเว้ย สวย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  มีผู้องค์สุดท้ายอีก หมดยัง หมดแล้วนี่ข้างในมันมีหลายแท่งแบบนี้ นะครับ AK47 นะครับชิ้นสุดท้ายที่จะเล่นวันนี้ AK47 นะครับจากทหารอเมริกานะครับนี่
มึงรู้ได้ไงเป็นอเมริกา
มึงก็ดูดิเนี่ยสัญชาติหน้าเดี๋ยวหน้าเขาดิเขาโค้งนี่ โอเคเดี๋ยวมันจะพุ่งขึ้นบนนะครับ AK47 ไม่ล้มนะเฮ้ยไม่ล้มนะเฮ้ยอันตรายกับทีมงาน มา โอเค
ปล่อยเราละ
AK47 ครับ
ว้าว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 
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงแล้ว
เฮ้ยแค่นี้
เฮ้ยไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ อุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย
โอเคครับแล้วก็จบไปครับสำหรับวันนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับสมาชิก VIP นะครับที่สนับสนุนนะครับนี่ตังนี่ที่สมัครนี่เอาไปซื้อผู้เล่นนะครับแล้วก็ลืมอ่านคอมเมนต์ตอนแรกว่าจะอ่านแต่แรกแล้ว
เออ
ตั้งแต่พี่เติ้ลมีแฟนไม่ค่อยฟิตเหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อนเลยครับ
อุ้ย
เป็นเพราะอะไรครับ <laughs> คอมเมนต์เนี่ยมีคำตอบไหมครับพี่เติ้ลมีคำตอบไหม
ฟิตอะไรวะ ฟิตอยู่เฮ้ย
ฟิตอยู่
เฮ้ย
ฟิตอยู่ เพราะอันนี้คอมเมนต์จากคลิปกองฟางไง
อ๋อ
อ๋อคลิปกองฟางว่าตั้งแต่พี่เติ้ลมีแฟนไม่ค่อยฟิตเหมือนเมื่อก่อนเลยเป็นไรหรือเปล่า
ฟิตกว่าเดิมด้วยนะ
คอมเมนต์จากแคมป์24 ชั่วโมงแคมปิ้งนะครับอยากให้จับของขวัญวันปีใหม่ตรงสระน้ำครับ เดี๋ยวเราจะมีจัดงานปีใหม่
อาจจะว่ายน้ำไปเอาอาจจะว่ายน้ำไปเอา
แล้วก็คอมเมนต์อันต่อไปนะครับพี่จะปลูกหญ้าไหมครับจาก24ชั่วโมงแคมปิ้งปลูกตอนนี้ปลูกแล้วนะขออนุญาตครับพี่นุกุมภาปีหน้าผมจะออกฝึกงานแล้วครับผมเรียนสายอาชีพปวชสาขาบัญชีครับอยากทราบว่าถ้าจะไปฝึกงานกับพี่นุได้ไหมครับ ได้บัญชีก็มีไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
ครับซื้อของซื้ออะไรเงี้ยค่าข้าว
นะฮะตอนนี้นะครับรับสมัครเด็กฝึกงานนะไอ้พวกที่อยู่นี่จะไม่เอาแล้วมันดื้อ
รายวัน
CLASSIC NU รับเด็กฝึกงานนะครับสมัครกันเข้ามาได้สาขาไหนก็ลองทักทายกันมานะฮะที่อีเมลนะครับ
ครับ
Phitsanuone@gmail.com นะครับผมก็สมัครกันมาแล้วก็สปอนเซอร์เหมือนกันนะครับตอนนี้รับสปอนเซอร์นะฮะ Phitsanuone@gmail.com สนับสนุนพวกเรากันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับเป็นผู้ EP 3นะครับ
Super Thanks ด้วย
นะฮะ น่าจะลงช่วงปีใหม่นะขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่นะ
ครับ
Super Thanks กันมาเยอะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับผม
จุดตัวเองก่อน
ฮะ
นี่ชนวนกูอยู่บน
เอาเปล่ากูจุดให้ เอาเปล่า